เมื่อตอนเป็นมนุษย์ มีใจหมกมุ่นในเรื่องกามคุณ แต่เป็นผู้ชายก็เป็นคนเจ้าชู้ มีเมียหลายคน แต่เป็นหญิงก็มักมากในกามเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า แม้มีครอบครัวแล้ว ก็ยังชอบเที่ยวกลางคืนตามแหล่งบันเทิง คลับบาร์และซ่องโสเพณี ฝ่ายหญิงก็ชอบคบชู้สู่ชายเป็นประจำ ทำให้เกิดการหึงหวง ถึงขั้นลงมือลงไม้ เกิดความร้าวฉานในครอบครัว ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน สุขภาพกายและสุขภาพใจก็เสื่อมโทรม เป็นทางมาแห่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นกามโรค โรคเอดส์เป็นต้น บางครั้งถึงขนาดจ้างวานฆ่ากัน เช่นภรรยาจ้างวานฆ่าสามีที่มีเมียน้อย หรือสามีฆ่าภรรยาที่นอกใจ จนกระทั่งเกิดปัญหาสังคม ครอบครัวเดือดร้อน ลูกขาดความอบอุ่น เห็นพ่อแม่เจ้าชู้ก็ทำตาม มีนิสัยเจ้าชู้ แล้วก็ชอบความรุนแรง ชอบเที่ยวกลางคืน ติดเหล้าเมายา มีเพศสัมพันธ์ในวัยที่ไม่สมควร เมื่อทำผิดพลาดก็แก้ปัญหาโดยการทำแท้ง ทำให้เกิดปัญหาลูกโซ่เช่นนี้มากมายไม่รู้จักจบสิ้น คนเหล่านี้เนี่ย เนื่องจากผิดศีลข้อ3เป็นอาจิน เมื่อก่อนละโลกจึงเห็นกรรมนิมิตที่ตนทำเอาไว้ จึงมีคตินิมิตดำมืด ทำให้ไปเกิด ในมหานรกขุมที่3จะไปโดนรุมถึงจากนายนิรยาบาลและมิสนิรยาบาล ลงโทษโดยประการต่างๆตามกรรมหนักหรือเบา ในมหานรกนี่มืด และร้อนนะจ๊ะ ไฟจะเป็นสีดำน้ำก็เป็นน้ำกรด ดำร้อนทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นเจ้าของอาบอบนวด จะไปเกิดอยู่ในหลุมคล้ายอ่าง ถูกจับกดลงไปในน้ำกรดจนตัวละลาย นี่เจ้าของ หรือ นายนิรยาบาลจะใช้มือบีบขยำตัว นายนิรยาบาลก็เกิดขึ้นในวิบากกรรมของสัตว์นรกนั่นนะจ๊ะ จะใช้มือบีบขยำตัวจนตัวและกระดูกเละไปหมด บีบทีเงินเละ ก็ชอบนวดดิแล้วก็โกยขึ้นมาใหม่เป็นตัว พอโกยขึ้นมาโยนกระปุบกลับมาเป็นตัวใหม่ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆ แล้วก็จะถูกจับเสพสังวาสแบบพิสดาร ทุกข์ทรมานมาก จาก นายนิรยาบาลและมิสนิรยาบาล ซึ่งมีอุปกรณ์หลากหลายทีเดียว บางตัวก็จะถูกมิสนิรยาบาลจับกรอกน้ำกรด ที่ไหลออกมาจากช่องคลอดของนาง ก็ถูก มิสนิรยาบาลหรือนายนิรยาบาล จับกรอกน้ำกรดที่ไหลออกมาจาก อุปกรณ์ของเธอ บางตัวก็ถูกมิสนิรยาบาลถ่างขาให้ กระสุนคล้ายเหรียญกลมแบนร้อนๆออกมาจากอวัยวะของเธอ และยิงไปที่ร่างของสัตว์นรกจนตายเพราะหาเงินจากอวัยวะของผู้หญิง หรือไม่ก็เป็นธนบัตรที่เป็นแผ่นเหล็ก บางเฉียบคมร้อนชู่ชู่ชู่มา เนี่ย โดนตายเกิดตายเกิดก็โดนซ้ำๆอย่างเงี้ย บางตัวก็ถูก มิสริยบาลทุ่มด้วยอ่างเหล็กร้อน จนร่างแหลกแหลวแป๋วตายอย่างทรมาน เอาอ่างนั่นแหละเหล็กร้อน มีอ่างใหญ่ ในอาบอบนวดนะ ที่มีตัวสัตว์ประหลาด คล้ายอวัยวะเพศหญิง ที่มีเขี้ยวจำนวนมาก คอยกัดกินสัตว์นรก ที่ถูกนายนิรยาบาล จับโยนลงไปอยู่หนาแน่นแออัด ตายเกิดอยู่ในนั้นทุกข์ทรมานมาก ตายในอ่างเหล็กร้อนแออัดทีเดียว มีหลุมใหญ่ที่ในนั้นเต็มไปด้วยมิสนิรยาบาลเป็นหมื่น ซึ่งมีทั้งเขี้ยวเล็บมือเล็บเท้าแหลมคม รวมทั้งอวัยวะของนางก็มีฟันเหล็กแหลม กลมถึงสัตว์นรก ที่อยู่ตัวเดียวทุกทรมานมากเป็นต้นสุดพรรณนาหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาเลยเนี่ย ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้นยาวทีเดียว พวกที่มีกรรมเป็นชู้กับสามีหรือภรรยาของผู้อื่น ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถูกนายนิรยาบาลจับตัวแล้วโยนลงไปในหลุมน้ำกามกรด ซึ่งร่างของสัตว์นรกก็จะถูกน้ำกามกรดกัดกินละลายจนตายในที่สุด เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะไปโดนนายนิรยาบาล ใช้มีดอันคมกริบ เฉาะฉับเชือด อุปกรณ์ทำความชั่ว ขาดแล้วขาดอีก และกรรมก็บันดาลให้อวัยวะงอกออกมาเป็นเพศผู้หญิง แล้วถูกนายนิรยาบาล คือสัตว์นรกเป็นผู้ชาย และกรรมบันดาลให้มีอวัยวะงอกออกมาเป็นเพศผู้หญิง แล้วถูกนายนิรยาบาลที่มีอวัยวะเพศใหญ่เป็นเหล็กร้อนบ้าง เป็นกระบองหนามร้อนบ้าง เป็นรูปร่างคล้าย มะเฟือง นึกถึงมะเฟืองนะมีความคมเหมือนมีด ทะลวงเข้าไปเลย แล้วก็พ่นน้ำกามกรดเข้าไปในตัวจนละลาย แล้วก็เกิดใหม่ ก็ถูกกระบองที่มีรูปร่างคล้ายอวัยวะเพศ ทุบจนตาย เมื่อเกิดมาก็ถูกนายนิรยาบาลรุมซ้อม ตบตี แล้วก็เอาดาบมาคว้านในอวัยวะที่กลายเป็นเพศหญิงจนตายเป็นต้นสุดจะพรรณนาทีเดียว นี่ sample นะ ผู้ที่ชอบเสพสังวาสหมู่คือพวกที่นิยมทำกิจกรรมกันในห้องอยู่หลายคู่ โดยไม่ละอาย ก่อนตายภาพเหล่านี้จะไปฉายให้เห็นจนคตินิมิตดำมืด ตายแล้วจะเป็นมหานรกขุมสาม จะไปถูกรุมเสพสังวาสแบบวิปริตวิตถารทรมานมากมาย สุดจะพรรณนาในมหานรกขุมสาม เช่น จะโดนนายนิรยาบาลบังคับให้เสพสังวาสกันแบบวิปริตวิตถาร เช่นจู่ๆอวัยวะเพศชายจะขยายตัวขึ้นมา <laughs> โหด กลายเป็นเหล็กร้อนตั้งขึ้น แล้วโดนนายนิรยาบาลจับนอนขึง แล้วก็นำสัตว์นรกฝ่ายหญิงมากระแทกลงไปจนตายอย่างทรมาน นี่ พอสัตว์นรกหญิงตาย ฝ่ายชายก็ถูกนายนิรยาบาลเอามีดเหล็กร้อนตัด ตรง <laughs> ไหนโคน แล้วไปฟาดฝ่ายชายจนตายอย่างทรมาน ต่อมาฝ่ายชายก็มีอวัยวะเพศเป็นดาบแหลมคม ยาวมากมันเกิดมาเองด้วยกรรมบันดาล แล้วก็ถูกนายนิริบาลจับยืนขึงกับแผ่นเหล็กร้อน แล้วก็สัตว์นรกหญิงหลายคนวิ่งมาเสียบซ้อนๆกัน จนตายอย่างทรมาน เสียบตรงอุปกรณ์นั่นแหละ สัตว์นรกรวมกันอยู่ในหลุมทั้งหญิงและชายอย่างหนาแน่น ต่างตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุม แต่ละตัวที่เป็นฝ่ายชายที่มีอวัยวะยื่นเป็นดาบ ก็จะไปเสียบแทงสัตว์นรกตัวอื่นๆส่วนฝ่ายหญิงปากก็มีเขี้ยวและเล็บมือเล็บเท้าแหลมคมตะเกียกตะกาย ทำให้สัตว์นรกด้วยกันเจ็บปวดทรมาน มีทั้งเขี้ยวเป็นเหล็กแหลมเล็บมือเล็บเท้าเหล็กแหลมคม แต่ก็ไม่อาจขึ้นได้เพราะหลุมมันชัน และผิวของหลุมก็มีดาบยื่นออกมาด้วย ต้องตายอย่างทรมานมากปีนขึ้นไปไม่ได้เลย ในลานกว้างจะมีสัตว์นรกทั้งหญิงและชาย และมีนายนิรยาบาล มิสนิรยาบาลจับคู่กับสัตว์นรก เสพสังวาสแบบวิตถารมาก เพราะอวัยวะของ นายนิรยาบาลและมิสนิรยาบาลแหลมคม นายนิรยาบาลและมิสนิรยาบาลจะสับเปลี่ยนคู่กับสัตว์นรกที่ตายแล้ว แล้วก็ฟื้นไปเรื่อยๆแบบ สับคู่สวิงไปเรื่อยๆทุกทรมานมาก พ้นจากมหานรกก็จะไปเกิดในอุสัทนรก คือขุมบริวาร ไปถูกทรมานในทะเลน้ำกามกรด โดยจะมีหนอนคล้ายตัวสเปิร์ม คอยไชแทงทั้งตัว ทุกทรมานมาก ปากของ หนอนนี่มันจะแหลมคมนะจ๊ะ แล้วก็ไปโดนปลาที่มีลักษณะคล้าย อวัยวะเพศคอยไล่งับ พอขึ้นบกก็ถูกหมา ที่มีหัวเป็นลักษณะคล้ายอวัยวะเพศชายบ้างหญิงบ้าง คอยไล่กัดเป็นต้นสุดพรรณนา บางพวกก็มีอุปกรณ์ในการทำความชั่วยาวยืดออกมามีขนาดใหญ่และหนักเหมือนเหล็ก ทำให้สัตว์นรกต้องวิ่งถอยหลังลากอุปกรณ์อันหนักอึ้ง <laughs> และนายนิรยาบาลก็แปลงเป็นสุนัขเขี้ยวเหล็ก วิ่งไล่งับอุปกรณ์สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานมาก พวกที่เป็นชู้กันฝ่ายชายก็จะมีอุปกรณ์ยาวออกมา แล้วนายนิรยาบาลก็จะจับฝ่ายหญิงมาเสียบติดกับอุปกรณ์ของฝ่ายชาย จากนั้นนายนิรยาบาลก็จะแปลงกายเป็นสุนัขนรกเขี้ยวเหล็กคอยวิ่งไล่งับสัตว์นรกทั้งสองตน บางพวกก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้เชือกผูกอุปกรณ์ไว้ด้านหนึ่ง และนำเชือกด้านหนึ่งผูกติดกับสุนัขนรกสุนัขนรกนี่ก็จะเป็นนาย นิรยาบาลนะจ๊ะ จากนั้นสุนัขนรกก็จะวิ่งลาก ร่างสัตว์นรกไปอย่างรวดเร็ว สัตว์นรกก็ได้รับความทุกข์ทรมานมาก เมื่อ หมดกรรมจาก อุสธนรกคือขุมบริวารก็จะ วิ่งเข้าสู่ยมโลก เราคงจำนึกภาพออกนะจ๊ะ จะมีเจ้าหน้าที่ยมโลกมา เป็นกำแพงเลยคอยเลย พอทะลุกำแพงอุสธนรกก็ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็จับกุมตัว แล้วลากเข้าสู่ยมโลกลากเลยแหละ ลากคอกันไปเลยเนี่ย เอา โซ่เหล็กร้อนคล้องคอเลย จากนั้นก็นำตัวเข้าไปยังโรงพิพากษาที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช พวกที่อยู่ในนรกอุสธนรก ในยมโลกจะเปลือยอย่างนั้นนะ จากนั้นภาพวิบากกรรมที่ตนเคยทำไว้สมัยเป็นมนุษย์ ก็มาปรากฏเป็นภาพฉายเห็น เพราะกรรมยังไม่หมด เนี่ย จอก็ จะเกิดอยู่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช ก็จะถูกพิพากษาให้ไปรับทัณฑ์ทรมานในยมโลกต่ออีกคือต้องไปปีนต้นงิ้ว เพราะต้นงิ้วนี่ละหุโทษแล้วนะเบาบางแล้ว ที่มีหนามเหล็กร้อนแหลมคมมีทั้งหญิงและชายทุกข์ทรมานอีกยาวนาน เมื่อกรรมเบาบางก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่คอยกินน้ำหนองที่ไหลออกมา จากอุปกรณ์ทำความชั่วของเปรตตนอื่น บางพวกก็เป็นเปรตผู้หญิง <laughs> สันนิษฐานที่อะไรอ่ะ สันนิษฐานที่จ้ะ ถูกต้องจ้ะอุปกรณ์เพศชาย ยื่นยาวออกมาจากปากสัตว์นรก โอ้โห นี่ sample เนี่ยนะโอ้โหหลากหลายเลย หรือ เป็นเปรตผู้ชายที่มีอุปกรณ์ทำความชั่ว <laughs> สันนิษฐานสิ ไฟลุกไหม้ตลอดเวลา อาจดูภาพแล้วสันนิษฐานสิ
ขาเป็นนกเป็นไก่ หัวสุนัขมีปีก โอ้
อสุรกาย พวกที่ตอนเป็นมนุษย์ ชอบเสพสังวาสกับสัตว์ ก็จะไปเกิดเป็นอสุรกาย ที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ที่เคยเสพสังวาส <laughs> เอาลองดูซิมีอะไรมั่ง ไก่สุนัข
เป็ด
ถูกต้องจ้ะ เป็นอสุรกายที่มีหัวเป็นสุนัข ปากและปีกเป็น เป็ด ขาเป็นไก่ แล้วก็มีหนอน ชอนชัย อุปกรณ์ในการทำความชั่วอยู่ตลอดเวลา สันนิษฐานสิ
อ๋ออสุรกายเหมือนกัน หัวกระต่าย
กระต่ายหนึ่ง
ปีก ม้า ขาม้าตะโพกม้า
วัว
งัว
วัวจ้ะ ปีกเหมือนอะไร
ปีกเหมือน
ไก่ถูกต้องจ้ะ
ไก่ โอ้
หัวเป็นกระต่ายบางพวกนะ
ครับ
ปีกเป็นไก่ ขาเป็นวัว ก็เพราะว่าไปยุ่งกับสัตว์เหล่านี้ ทั้งกระต่ายไก่วัว ก็จะมีไฟลุกที่ อุปกรณ์ทำความชั่วอยู่ตลอดเวลา ได้รับความทุกข์ทรมานยาวนานอย่านึกว่างี้ สวยๆรูปร่างสวย ฮะ เมื่อหมดกรรม จากเปรตอสุรกาย ก็จะมาต่อด้วยการเป็นสัตว์เดรัจฉาน สันนิษฐานสิ
นอน
ตั้งแต่สัตว์ชั้นต่ำก่อน
นอนครับ
มาเกิดเป็นหนอนใน
ส้วม
ส้วมเพราะชอบของคาวสกปรก นี่ สันนิษฐานต่อไปที่จะเป็นอะไร
แมงสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลาน
อาข้ามขั้นไปเลย
สุนัข
ถูกต้องจะโอ้ทำไมเก่งอย่างเลย มาเกิดเป็นสุนัขเพราะ
สามซอน
ชอบสัมสอนถูกต้องจ้ะ อาถัดไปภาพถัดไป
ลิง
มาเกิดเป็นลิงเพราะ
ก็ไปหลอกเขา
ชอบไปหลอกลวงเขาถูกต้องจะเก่งจังเลยทั้งเก่งและดี อาภาพถัดไป ทำไมเป็นลาล่ะ
เพราะว่าไปทำให้เขาหนักลำบากเสียหน้า อับอายอับอายขายหน้า
ถูกต้องจ้ะเพราะทำให้คู่ครองตนต้องแบกหน้าเกิดความละอาย อาภาพถัดไป
งัว
เพ
ไปสวมเขาเขา
ราะไปสวมเขาลอบเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้าน หมดกรรมจากสัตว์เดรัจฉานก็มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆดังนี้ อาภาพถัดไปสันนิษฐานที่เป็นอะไร เป็นกระเทยจ้ะ คือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นพวกที่มีกรรมกาเมแรงที่สุด เนื่องจากกรรมที่ผิดศีลกาเมในหลายๆชาติ ทั้งที่ตอนเป็นผู้ชายและตอนเป็นผู้หญิง มาส่งผลพร้อมๆกันในคราวเดียวกัน